นิก Dr.chirawan lewis กลับมาอีกครั้งแบบไม่ธรรมดา เล่นเอาฮือฮาสนั่นกลางกรุง พร้อมแถลงข่าวเปิดตัว Thailand International Fashion Week ที่จะมีขึ้นในปี 2025 เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจคนเก่งที่มากความสามารถมากๆ สำหรับดีไซเนอร์ชื่อดัง คุณนิก Chirawan Lewis หรือที่รู้จักกันในนาม Dr.chirawan lewis พาทีมงานจัดงานแถลงข่าวยิ่งใหญ่ที่โรงแรมใบหยกสกาย เปิดตัวแบรนด์ใหม่ Thailand International Fashion Week ที่จะมีขึ้นในปี 2025 พร้อมประกาศกลับเข้าสู่แฟชั่นอย่างเต็มตัว พร้อมนำ Top model ระดับโลก เตรียมตัวขึ้นรันเวย์แฟชั่นวีคที่ประเทศไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อนิก Chirawan Lewis ค่ะ
คะ
ชื่อว่า Thailand International Fashion Week ค่ะ ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศแรก
ค่ะ
คือจริงๆ นิกทำเกี่ยวกับ วงการ แฟชั่นมานานแล้วอะค่ะ ก็คือก็เท่าที่ออกข่าวบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็น production ค่ะ ก็จะเป็นรันเวย์ของตัวเองค่ะ เป็น Fashion Week ค่ะ 2025 ค่ะ ก็เป็นในเดือนตุลา
ค่ะ ซึ่งรันเวย์นี้มัน
ของคอนเซปต์ขออุบไว้ก่อนเพราะอยากเซอร์ไพรส์อะค่ะ
แต่
อาจจะมีการที่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ อาจจะเป็นการที่เหมือนเอามาประยุกต์กันมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็จะมีการนำดีไซเนอร์ของต่างประเทศทั่วโลก แล้วก็จะเป็นพวกเซเลบศิลปิน แล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์ถ้าเซอร์ไพรส์สุดๆก็คงจะเป็นพี่สาวคุณโรนัลโดอาจจะบินมาร่วมด้วยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ด้วยที่จะมาร่วมในแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้
ก็มา น่าจะประมาณคร่าวๆที่แจ้งมาก็ประมาณน่าจะประมาณ300กว่าชีวิตเนี่ยค่ะไม่ถึงทุ่มทุนสร้างค่ะ ก็ทำตามความฝันมากกว่าค่ะ
ค่ะแปลว่าในแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้จะจัดขึ้นในเดือนอะไรนะคะ
คร่าวๆที่ประชุมกันกับทางทีมนะคะ ก็น่าจะเป็นตุลาค่ะ ค่ะ ตอนนี้หลักๆนิ้งมีบริษัทJL Fashion UK นะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ในโซนยุโรป แล้วก็นิกย้ายมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วมาเปิดธุรกิจ Travel Tourism อยู่ที่ดูไบค่ะ แล้วก็มีArtistic Mashala Artistic Lodge ค่ะ อยู่ที่ดูไบเหมือนกันค่ะ คลินิกเสริมความงามค่ะที่ดูไบ แล้ววันนี้ก็มาโปรโมทเกี่ยวกับโปรเจกต์TIFW นะคะที่จัดขึ้นที่เมืองไทย แล้วก็JL Postcard ค่ะ สตูดิโอจะอยู่ที่ดูไบเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารไทยชื่อ Jasmine Thai Restaurant นี่ก็อยู่ที่เบลารุสค่ะ ใกล้ประเทศรัสเซีย แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านบาร์ค่ะชิชาคาเฟ่ก็อยู่ที่เบลารุสค่ะรัสเซีย
เรียกได้เลยว่าแตกลายธุรกิจไปในความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โซนยุโรปด้วยค่ะตอนนี้กำลัง
ค่ะอย่างนี้เรา
คือนิกเบรกเกี่ยวกับแฟชั่นประมาณ 11 เดือนนะคะที่ทุ่มเกี่ยวกับบริหารธุรกิจให้เติบโตก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากจะขยายสาขาหลายประเทศทั่วโลกค่ะตอนนี้กลับมาทำแล้วค่ะปีหน้าเนี่ยมกราก็
นี้ ค่ะ
speed แล้วค่ะแฟชั่นกลับมาลุยเต็มตัวก็ยากนะคะเพราะว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องเรียนรู้ทั้งกฎหมายการเป็นอยู่แล้วก็
จริงๆตอน
เกี่ยวกับทุกอย่างเลยค่ะการตลาดเพื่อแข่งขันกับเชื้อชาติต่างประเทศนะเพราะว่าดูไบเนี่ยจะเป็นเหมือนว่า investor ทั่วโลกค่ะที่มา ลงทุนกันแล้วก็แข่งขันว่า คุณจะไปรอดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ถือว่า ของทีมเราก็มีทีมงานที่เก่งด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณทีมงานก็ถือว่าไปได้ดี
แน่นอนแต่ว่าพอ
เพราะว่าเราเกิดที่ไทยเราก็เน้นหลักโปรโมทประเทศไทยก่อนนะคะใช่ค่ะแล้วก็ปีนี้ก็จะขึ้นเมืองคานเหมือนเดิมค่ะก็กลับไปเทศกาลเหมือน
ค่ะ เหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็จะเป็น หลักๆตอนนี้ที่ plan ก็คือไทยแลนด์แล้วก็ดูไบแล้วก็อังกฤษ แล้วก็ ทางยุโรปโซนยุโรป
ประเทศไทยอย่างเงี้ย
กระแสดีนะคะเพราะว่าตั้งแต่โปรโมทว่าเราจะกลับมาลุยแฟชั่นนะหลังจากหยุดไป 11 เดือนทุกคนก็คือให้การตอบรับดีค่ะก็ <laughs> คาดหวังค่ะโอเคค่ะขอฝากเกี่ยวกับ รันเวย์นี้ด้วยนะคะ Thailand International Fashion Week ที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาค่ะก็ จัดไม่ไกลกับคุณบิวเท่าไหร่สยาม International Award ก็จัดใกล้กัน1อาทิตย์ก็คือมีพันธมิตรที่ดีอย่างคุณบิวค่ะที่ช่วย support กัน แล้วก็ฝากเกี่ยวกับธุรกิจของดูไบด้วยเผื่อมีคนไทยที่ไหนต้องการบินไป ที่ดูไบต้องการทำ resident นะคะบัตรนักลงทุนอันนี้บริษัทเราก็รับจดทะเบียนด้วยค่ะแล้วก็ขอสัญชาติอะไรเงี้ยค่ะรายละเอียดทุกอย่างอยากจะขออุบไว้ก่อนค่ะเพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะ
Hi everyone, Assalamu alaikum, Sawadee to everyone. My name is Sheikh Hayash from Dubai. As a investor, I have business in Dubai and Belarus and even in Pattaya, Bangkok, Thailand. And now all to everyone, I just want to say one thing to everyone. Thank you so much to invited me here and for the JL Fashion Show and for all the team.
เขาบอกว่าเขาชื่อเชคอายาตนะคะเป็นนักธุรกิจที่มาจากดูไบแล้วก็ขอบคุณนักข่าวที่มาร่วมทำข่าววันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
Very, very good, and I'm very proud of this all our team, and I feel very good to be here and your all team here to just supported me for everything.
เขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีทีมที่ดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มา support เขาวันนี้ด้วยค่ะ
อยากให้พูดถึงตัวที่
My personal business in Dubai is a travel, Sheikh Hayash Travel and Tourism, to provide for our customer like city tours, like desert safari, and different kind of activities. And also we are hiring, like we are looking for that. No, we have like some investors from different countries, like from Belarus, from Albania, from European countries, from United Kingdom, from US, Canada, and Australia, different kind of countries we have investors. They are also coming to Dubai. They invest there as a property and also with the golden visa, like 10-year multiple, and also they want to invest or more than other opportunities. And also we have like recently I opened there in Belarus, King Star Cafe, Shisha Cafe, and now I planning to open the company here in Bangkok, Shisha Cafe, and also some alcohol bar and more other opportunities.
แจ้งเมื่อกี้ว่าตอนนี้เขากำลัง plan ที่จะมาเปิดร้านบาร์ที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าพอมาเห็นแถวย่านสุขุมวิทแล้วคนเยอะ
อ๋อ
เขาก็เลยรู้สึกว่าชอบ
ค่ะ
เขาคงจะกลับมาลงทุนปีหน้าค่ะที่ประเทศไทย
ค่ะ
You feel about Thailand?
Perfect. Perfect. Thailand in the whole world. I traveling many, many countries around the world, but Thailand is the one of the beautiful country and very big hospitality all over the people and very smiley people. And I like it Thailand so much. Bangkok also, Pattaya, Phuket, too much. All over Thailand I like it about the weather, people, street foods, and different kind of things.
เขาบอกว่าเขาชอบตรงไทยมาก ตั้งแต่บินแล้วก็เที่ยวหลายประเทศ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในใจเขาก็คือ
I will open the company and my new business here in Thailand, Bangkok, and I soon I will find up our place and everything. And I have two social media platforms for that my team and we work on social media platform, Instagram and TikTok, and also we have Facebook
Facebook.
and Google marketing also. We have all of team they to do all the work for our business.
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวอารีรัตน์จามิกรค่ะ
แถลงข่าวเกี่ยวกับงานแฟชั่นโชว์
วันนี้ ใช่ค่ะวันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ไม่ได้ร่วมงานกับเขายินดีด้วยค่ะคุณนิกค่ะยินดีค่ะเป็นพี่สาวของคุณนิกอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็เลย
อืม
ใช่ค่ะก็แน่นอนค่ะที่คุยกันไว้คือจะโคตามเข้าไปค่ะตามแคทวอล์กอะค่ะอาจจะไปทำผมให้พวกนางแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื
ติดตามตลอดค่ะ บางทีก็อยู่ด้วย บางทีก็ไม่ได้ไปค่ะ ติดงานค่ะ งานเยอะค่ะที่จริงมี3สาขาค่ะ ก็จะมีหุ้นส่วนเป็นพี่เขาอะค่ะ ก็ชื่อหลักๆก็เป็น Cool Hair Style อะค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำทุกอย่าง <laughs> ทั้งบริหารทั้งทำเองแล้วก็ต้อนรับลูกค้าหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจ
หลักๆเปิดที่
อืม
บางเสร่ค่ะสัตหีบแล้วก็จะมีที่พัทยาด้วยค่ะบ้านอำเภอก็มีค่ะ
ค่ะอย่างนี้
กำลัง plan ไว้ค่ะอยากมาน่าจะปีหน้าค่ะเดี๋ยวจะ plan เข้ามาค่ะ
ค่ะส่วนตัวแล้วเราอยู่ในวงการของ Barber and Salon เวลาที่การทำผมบนเวทีแฟชั่นโชว์ระดับโลกมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ยากค่ะกดดันอยู่ค่ะกดดันมากค่ะ
เป็นอีกสาขาหนึ่งถูกไหมคะ
พูด ใช่
ก็โดยส่วนตัวผมนะครับก็จะเป็นเพื่อนทางคุณน้ำอยู่แล้วแล้วก็เป็นหุ้นส่วนนะครับเป็นหุ้นส่วนร้านก็จะชื่อร้าน
ค่ะ
Cool Hair Style Barber and Salon นะครับ
ค่ะ
สาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่ตำบลบางเสร่สัตหีบนะครับ สาขาสองก็จะเป็น นาจอมเทียน13นะครับสาขาสามก็คือพัทยากลางครับ ครับ เฟซบุ๊กหรือ TikTok IG ก็ search ตามนี้ได้เลยครับ
ก็ Cool Hair Style ค่ะ ตามหลักก็ตรงนี้ได้เลยค่ะเพราะน้ำเป็นคนดูแลค่ะแฟนเพจ
อืม อืม
เดต้านิวส์ ครบสดทุกข่าว